เพื่อนๆครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือสวนหย่อมของจอห์นเคนคันเคลนะครับ มีชื่อครับ มีชื่อ จอห์นเคนคันเคล จอห์นใช่คนที่นั่งอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า เราไปดูกันนะครับ Sup man? What are you doing here? Who are you? Are you John? Oh no! Why don't you speak with me? Are you crazy? Or I am crazy? I don't know. <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาบ้าหรือผมบ้ากันแน่ อ่า เรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่านิยามของจอห์นครับ นี่นิยามของเขา statesman humanitarian and friend ก็ นิยามของเขาก็เจ๋งนะครับ จอห์นเคน จอห์นเคนเนี่ยคือใคร เออ จอห์นเคนคือใคร เรามาดูกัน Just a very beautiful nice place. นี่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  จอห์นเคนคันเคล Who is he? นี่คล้ายๆกับชีวประวัติของเขา <laughs> ชีวประวัติเดี๋ยวนะโอเค อ่านจบละ เชื่อว่าเพื่อนๆอ่านเร็ว นี่ที่นี่ที่ไหน Where is there? ที่นี่นะครับเป็น union ของ employee เดี๋ยวเราจะเข้าไปซูมกันว่า union เนี้ยมีอะไรบ้าง